สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันอีกเช่นเคยคลิปสั้นๆนะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คพลังงานนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ผลมีตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เดือน คุณจะมีโชคลาภลอยก้อนใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตหรือไม่นะคะ ยิ่งใกล้วันเสี่ยงโชคนี้ด้วยนะ ขอเช็คจากพลังงานไพ่โซดิแอกนะคะ ถ้าใดราศีใดหรือว่าวันใดนะคะนะที่คุณสามารถเสี่ยงโชคได้และมีผลนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนเนาะธาตุใดราศีใด ต้องบอกว่า ริบบ้านะคะเป็นชาวราศีตุลที่โดดเด่นนะคะนะเมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานที่สามารถเสี่ยงโชคเกิดโชคลาภ เพิ่มผลพูนทวีได้ โดดเด่นก็คือเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ ทอรัสนะคะ ชาวพฤษภกันมังกรนะคะหมายเลขสองตามมาติดๆนะคะที่โดดเด่นนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เป็นชาวริโอ ราศีสิงห์นะคะเพื่อนๆเนาะ เมษสิงห์ธนูนะคะเนาะที่โดดเด่นพลังงานหมายเลขห้านะคะงวดนี้ก็จะมีเจ็ด สอง ห้าที่โดดเด่นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้คุณประสบความสำเร็จความเฮงความปังความรุ่งรวยจงเกิดแก่เพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ